แม้ว่าคุณจะไม่กินข้าวเป็นเวลา 1 เดือนคุณก็ยังต้องซื้อสิ่งประดิษฐ์แก้ไขหลังค่อมนี้ ถ้าคนในครอบครัวหลังค่อมหรือท่านั่งไม่ดีต้องซื้อค่ะ สามารถช่วยแก้ไขท่าทางที่ไม่ดีได้ อุปกรณ์ได้รับการออกแบบตามหลักศิรศาสตร์ สามารถยืดเส้นประสาทขนาดเล็กและกลุ่มเส้นประสาทขนาดใหญ่หลายกลุ่มที่ยืดได้ยาก ยืดหลังของคุณได้อย่างง่ายดาย เป็นมิตรกับผิวระบายอากาศและไม่อับชื้น คนฉลาดเริ่มใช้เปลหามนี้แล้ว คุณสามารถซื้อกลับไปใช้ได้อย่างมั่นใจ แต่ถ้าคิดว่าใช้ไม่ได้ก็เอามาคืนได้ เปลหามนี้สามารถช่วยคุณพยุงหน้าอกและกระชับหน้าท้องเพื่อท่าทางที่ดี 20-30 นาทีต่อวันเป็นเวลา 1 เดือนแล้วคุณจะขอบคุณฉัน ทั้งเด็กและผู้ใหญ่สามารถใช้ได้ ยืดหลังให้ตรงใน 1 เดือน ได้ผลใน 1 สัปดาห์ แนะนำโดยแพทย์กระดูก ไม่ได้ผลยินดีคืนเงิน